เอาละครับ กัมพูชาเจอศึกสองด้านเวียดนามปิดคลองฟูนันด้วยกำแพงเหล็กไทยเตรียมใช้โดรนมาคัดถล่มฐานเขมรหลังขุดคูยึดที่สูง ระบอบกัมพูชาเผชิญวิกฤตหนักจากสองด้าน ด้านหนึ่งเวียดนามโกรธจัดปมคลองฟูนันเตโช จึงถมทะเลสร้างถนน สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ปิดทางเข้าออกหลักทันทีทำให้เรือสินค้าขนาดใหญ่เข้าไม่ได้ ความหวังทางเศรษฐกิจของกัมพูชาจึงพังทลายลง และชาวเขมรโจมตีรัฐบาลว่าอ่อนแอและกลัวเวียดนาม อีกด้านชายแดนไทยกลับมาตึงเครียด หลังเขมรเสริมกำลังและขุดสนามเพลาะยึดพื้นที่สูง ซึ่งเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดที่ใช้เป็นหลักฐาน กองทัพเรือไทยเตรียมตอบโต้แบบรุนแรง เตรียมใช้เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นฐานทัพ และส่งโดรน MARCUS โดรนพลีชีพและโดรนชี้เป้า ที่พัฒนาโดยคนไทยเองเข้าสู่สนามรบ การใช้โดรนไทยนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายมหาศาล และเป็นยุทธวิธีตอบโต้ที่ล้ำสมัย ขอให้ติดตามข่าวสารสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ